อนิจจา วต สังขารา อุปัททวายธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปัททวายธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วต สังขารา อุปัททวายธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้น มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา บุคคลใดเข้าล่วง ย่อมอยู่เป็นสุข สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้น เสื่อมไปเป็นธรรมดา บุคคลใดรู้ เป็นสุข สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา บุคคลใดเข้าล่วงรู้ นาย่อมสุข เป็นการ ทำกระดูกเพื่อที่จะ ส่วนบุญส่วนไป ที่ละโลก